ามเนาะ
ครับ
นี่เป็น step ที่สามหนึ่งสองสามนี่เราไปไล่ดูเส้นเนี่ยหวยออก step ที่สองปั๊บ step ที่สองปั๊บหวยงวดต่อมาคือการออกคือหกศูนย์สามนี่เห็นไหมเขาจะออกอยู่คาบเส้นนะนี่ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ขึ้นไปแบบนี้ส่วนมากหวยจะอยู่โซนนี้โซนนี้กับแถบแถบนี้
อืม
นี่เรามาดู step ต่อมาเห็นไหมหนึ่งหนึ่งหกงวดต่อมาก็หกเก้าศูนย์นะนะครับเราดูกลับหัวกลับหางแล้วเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวนะเมื่อกี้หกศูนย์สามเออเห็นไหมเขาก็ยังอยู่คาบเส้นนี่คือตัวเก้าศูนย์นะ
อืม
เห็นไหมหกเก้าศูนย์เห็นไหมนี่เรื่องหวยก็อยู่บริเวณนี้ตัวนี้ก็อยู่บริเวณนี้เห็นไหมอยู่แถบแถบนี้มันต้องสุ่มเอาอ่ะนี่มาดู step ต่อไปคือหวยวันนี้นี่เห็นไหมเนี่ย step ที่สองสามสามหกงวดต่อมาก็เห็นไหมไม่อยู่ซ้ายก็อยู่ขวาแถวนี้หวยเราต้องสุ่มกลุ่มนี้ไม่เกินแถบแถบนี้ลองสุ่มเอาไปจุดนี้นี่คือหวยสไตล์นะทีนี้เราก็มาดูนี่เก้าหกสองเขาก็ได้เห็นไหมเขาก็ออกตรงนี้ตามที่ผม mark สีแดงไว้ศูนย์สี่หนึ่งก็อยู่ตรงนี้อันนี้ก็อะไรนะเมื่อกี้เก้าหกสองเห็นไหมเขาก็อยู่ตรงนี้แล้วงวดนี้เราจะเอายังไงแบบนี้งวดนี้
อืม
หวยก็คงจะอยู่โซนนี้ไม่เกินโซนนี้ก็อย่างเก่งก็แถบนี้นี่สองจุดนี้เราต้องนั่งคิดว่าเขาคืออะไรอ่ะบางครั้งเขาออกตรงเลยหนึ่งห้าก็ได้บางครั้งออกแถบนี้เมื่อกี้ออกหกสามออกจะออกสามแปดหรืออะไรแถบแถบนี้ก็ได้นี่แถบแถบนี้ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนี้หวย step นี้ผมลองไล่ดูว่า step ที่แล้วผมอ่านนี่แหละเก้าหกสองก็เสียดายอยู่เขาก็ออกตื้นๆเนาะหกหกห้าแล้วมาออกหกสองอ่ะอีกตัวเก่าอ่ะนี่แหละมันเป็นลักษณะคล้ายๆกับเดิมนี่แล้วพยายามสังเกตดูดูเขาจะออกไม่เกินโซนนี้หวยเขาไม่ออกโซนนี้จุดหนึ่งแล้วก็โซนแถบนี้จุดหนึ่งอ่ะอาจจะออกสองสามก็ได้เมื่อกี้ออกสามหนึ่งไอ้สองหนึ่ง
อืม
หรือจะออกสามสองก็ได้นี่เป็นไปได้เป็นไปได้ด้วยนะครับอัน
อ่ะ ลองไปคิดพิจารณาดู
เดี๋ยวให้ให้แนวคิดก่อนว่าตัวนี้รู้สึกมันจะชัดถ้าหวย step นี้เขาชอบออกโซนนี้โซนคาบเส้นคาบเส้นแล้วขึ้นไปบนแถบนี้นิดหน่อยนะครับแล้วก็จะหมอกโซนนี้นี่โซนนี้ ไม่เกินพัวพันแถบแถบนี้อ่ะแล้วบางทีก็มีสามตัวด้วย นะ เดี๋ยวนอกนั้นเราก็จะหาวิธีกลมจะมีจุดเดียวเนาะประวัติมันจะประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ใจเย็นๆเนาะ
สองร้อยครับ
เอาลองดูก่อนนะถามว่าถ้าเก้ามาก็ดีอะ แต่ เนาะ แป๊บเดียวก็ยังมาสองร้อยกว่าคน ยังไม่มีอะไรมากนี่ผมชี้ชี้แนวคิดก่อน ผมก็นั่งคิดทั้งวันแล้ว ตั้งแต่เช้ามาแล้วเออประวัติผมลองดูสไตล์เพราะเมื่อกี้เราแม่นสไตล์เนาะ เราแบบไปมองข้ามแบบนี้นี่เราก็เลยต้องมาลองดูสไตล์เขาจะออก
ตัวนี้เนาะ
สเต็ปนี้เขาจะออกตัวไหนหลักแสนเขาจะไปตัวไหนเราอ่านไปแบบนี้เลย ส่วนมากเขาคาบเส้นน่ะ ไม่เกินสามงวดไม่ซ้ายก็ขวาอยู่ประมาณนี้ สามหรือสี่งวดกี่ใบนะ
สองใบ
สองใบ แบ่งห้าร้อยมีไหม
ก็ center เราก็มีหลักๆก็ตามที่ลุงพูดแหละครับนะหลักๆก็มองไปที่สามกับหนึ่งก่อน เพราะว่า
สามกับหนึ่งเขาให้มาแล้ว
เขาให้มานะครับ center เรา
นี่แหละปัญหาคือเขาให้สามกับหนึ่งมา
แต่ลุงยังยังไม่ชั่งใจเท่าไหร่ก็คือว่าอยากจะ center เนี่ยอยากจะให้แน่น
งวดที่แล้วเขา หนึ่งกับศูนย์เขาให้เลขหนึ่งมาหนึ่งมาเนาะ
ๆอ่า ใช่ครับ
เป็นสองหนึ่ง วันนี้สามกับหนึ่ง
อืม ครับ
หนึ่งจะมาอีกรอบหรือ แต่สามนี่มาสี่งวดซ้อน
ครับ
หนึ่งเพิ่งมาสามงวดหนึ่งจะมาหรือสามจะมาวัดกันตรงนี้
อ่า
ฝันว่าได้กินเนื้อ ผมไล่ปรับ ไล่ประวัติ
ไทยบีก็ได้
สามปีซ้อนนี่ศูนย์อยู่หลักสิบ เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์หกหกศูนย์หก เรียงกันมาสามสามสามงวดที่ขึ้นด้วยศูนย์หลักแสน งวดนี้ศูนย์ จะมาอีกหรือเปล่าเพราะครบห้างวดพอดี ที่ศูนย์หลักแสนมาห้าห้างวดนี่ศูนย์มาตลอด บนสี่ล่างหนึ่ง นะครับบนสี่ครั้งล่างหนึ่งครั้ง นี่เราว่าแต่ส่วนมากเขาจะศูนย์มาเขามาหลักสิบอะ ถ้าศูนย์หลักแสนศูนย์เขามาเขาต้องมาหลักสิบ นี่เป็นหวยต้นปีด้วย เขาจะตัดศูนย์หรือเปล่าหรือจะศูนย์จะมานี่นะครับ ข้อมูลในปกก็มีจุดกลมๆอยู่อันนึงอยู่ นะครับอยู่ประมาณนี้เราวิจารณ์ศูนย์หลักแสนก่อน แล้วก็สเต็ปนี่หวยสเต็ปสไตล์นี่ตัวเก่ามาตัว เป็นลักษณะนี้มันจะมีตัวเก่ามาตัว ต้องหาว่าเป็นตัวไหน ฝันเห็นพระพันปีข้อมูลนะ
อ่า
ปีนักษัตริย์ก็น่าจะมีเลขห้าอยู่
สามกับหนึ่ง
งูน่าจะเป็นเลขเก้าอยู่
มันมีงูกับพญานาคมันตัวเดียวกันไหม
ก็ถือว่าเป็น ถ้าปีนักสัตว์เขาจะเป็นห้ากับหก นี่ถ้างูงูหรือพญานาคเราจะตีเป็นเลขเก้า
แต่ว่าในปกเขาให้มาแล้วตัวหนึ่ง
เออก็สามกับหนึ่งอะ
สามก็หนึ่ง
เลขสองตัวแล้ว
เอออย่างน้อย
งวดที่แล้วให้ศูนย์กับหนึ่งหนึ่งกับศูนย์
ครับ
มาเลขหนึ่งวันนี้สามกับหนึ่งจะมาเลขสามหรือเลขหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
นี่ปัญหาคือตัวนี้ แล้วก็ นาคพญานาคหรืองูเราตีเป็นเลขเก้า
ครับ
แต่ปีนักษัตริย์เราตีเป็นเลขห้าเลขหก
อ่า
แล้วกล่อง กล่องก็เป็นสองในกล่องนามเขาเป็นเลขเก้าแต่รูปทรงของกล่องเป็นเลขสี่ แล้วก็จะมีสามกล่องทาง พญานาคห้ากล่องทางมาสิงงูเล็กนี่ละมีแค่นี้ ลูกโป่งไม่มีนะ
งูเล็กนี่ไม่ใช่หกไหมถ้างูใหญ่มันเก้านะ
ไม่แต่ตามเห็นฝันใครแปลฝันอะไรฝันว่างูหรือ
อืม
หรือไม่ ก็เก้ากับหกตัวเดียวกันเหมือนเดิมมา
แต่ถามว่าหกก็มานะหกมานะงี้
อาจจะ หรือมาทั้งหกทั้งเก้าหรือเปล่านี่ยังมองไม่ออก
เออ
แต่เราจะดูกลุ่มเป้าเพราะว่าผม จะจำได้ว่าสเต็ปนี้เขาจะเป้าเขาจะอยู่ตรงไหนผมพยายาม ถอดเป้าอยู่
ครับ อ่า
แล้วถ้าถอดเป้าตรงนี้จะเป็นตัวไหนถอดเป้าตรงนี้จะเป็นตัวไหน
ครับ
ในเฉพาะสไตล์เขานะตัวเก่ามาตัวนะ
อ่า
ซึ่งอาจจะเล็กตัวเก่าๆมาอีกหรือเปล่าไม่รู้นี่งงๆอยู่เลย ดูเราจะทำได้ไหมปีใหม่นี้ เริ่มพศใหม่จะทำได้ไหมหวยออกวันที่สอง ถ้าคิดง่ายๆหวยออกวันที่สอง เขาให้ออกวันที่สอง ต้องคิดคิดคำว่าเขาให้ออกวันที่สอง
ครับ
หวยจะอาอาจจะออกศูนย์สองก็ได้นะ
อืม
เพราะเคยมี วันนั้นที่เขาให้ออกวันรู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกมั้ง
อืม ครับ
ในรอบหลายปีที่ให้ออกวันที่สอง หวยเขาให้ออกเลขสองหรือเปล่า
อืม
บางทีสองหนึ่งวันนี้ศูนย์สองหรือเปล่าแบบนี้
อ๋อ ครับ
ต้องมีครั้งหนึ่งที่ว่าหวยไม่เคยออกวันที่สิบเจ็ด แล้วก็ให้ออกวันที่สิบเจ็ดวันนั้นหวยก็ออกสิบเจ็ดเลยอ่ะ
อืม
จะเป็นลักษณะเดียวกันหรือเปล่าบางครั้งก็เทคนิคอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ถ้าศูนย์ไม่มาบนนี่มีโอกาสที่จะพลิกเป็นหนึ่งสองบนได้อีกนะผมดูทางบันไดอยู่โอ้ไปได้อยู่นั่นนะเลขแบบนี้
ขอดูรูปปกหน่อยครับ
นะดูลูกปกยังไม่ได้ขยายนะ
เมาส์มอยเฉยแต่ดูรูปปกให้
ปรินเตอร์ก็เสียอยู่
ให้ลุงจับอันนี้หน่อยอ๋อปรินเตอร์ยังไม่ได้แก้ไขยังไม่ได้
ศูนย์เก้าพอได้อยู่เนอะ งูชูคอเลขสามโอ้ย เลขสองเนาะ ก็จะมี สองกับสามแล้ว